พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ มีวิธีการดูเก๊แท้ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย
พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแบบบรรจุกุลักษณะพิมพ์ทรงนะครับ จดจำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับ มองด้านหน้ามาเนี่ยถ้าองค์ไหนกดพิมพ์ชัดๆนะครับ จะเห็นเป็นใบหูออกทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็แขนฝั่งฝาหลวงพ่อจะต่ำกว่าฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ แขนข้างนี้จะใหญ่กว่าและข้างนี้จะเล็กนะครับ ถ้าดูด้านหน้าฝั่งซ้ายของหลวงพ่อเนี่ยจะ slope ลงแบบนี้และฝั่งขวาจะตั้งตรงนะครับ แล้วก็ slope ลงมาพลิกมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังยิ่งเห็นชัดเลยว่าตรงด้านหลังหลวงปู่จะมีหูสองข้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ องค์ไหนชัดๆ จะมีติดจุกแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับฝั่งถ้ามองจากด้านหลังนะครับ ฝั่งซ้ายหลวงปู่จะเป็นแนว slope แบบนี้นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นแบบตั้งฉากแล้วก็ลงมาแบบนี้นะครับ มาดูด้านข้างบ้าง ด้านข้างจะทำมุมเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ ก็ตะเข็บด้านหลังจะค่อนข้างชิดมาทางด้านหลังครับมาดูฝั่งนี้บ้างคล้ายๆกันครับนะครับ ชิดด้านหลังเหมือนกัน แล้วก็บิดมาทางด้านหน้าแบบนี้นะครับคาบกุต้องมีนะครับ ถ้าเป็นพระปิดตาลงกุ ถ้าไม่ลงกุก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยจะเป็นเนื้อผงคุกลักทั้งหมดนะ ซื้อหากันหลักหลายหลายแสนนะครับ จนถึงหลักล้านนะครับ แบบนี้เป็นแบบลงกุครับ